สวัสดีค่ะนักเรียนป .สี่ ทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องใหม่แล้วนะคะ ในเรื่องของอ่าส่วนต่างๆของพืชดอกนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนเราเรียนในเรื่องของส่วนต่างๆของพืชใช่ไหมคะก็จะมีใบนะคะ ใบทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่พืชนะคะ สามารถสร้างอาหารนั่นเองนะคะ แล้วก็ลำต้นนะคะลำต้นเนี่ยนะคะทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบนะคะอ่าและสามนะคะรากนะคะทำหน้าที่ ยึดลำต้นนะคะ แล้วก็ดูดน้ำด้วยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะสี่นะคะคือดอกนะคะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องส่วนต่างๆของพืชดอกนะคะ เรามาดูกันว่าเป็นดอกอะไร นี่เลยนะคะ นักเรียนดอกอะไรเอ่ยสีส้มๆนะคะแบบนั้นนะ อ่านี่เลยค่ะนักเรียนรู้ไหมคะว่านี่คือดอกอะไร วันนี้นะคะครูโยก็จะขอยกตัวอย่างนะคะ เป็นดอกชบานั่นเองค่ะ ดอกชบามีสีสันสวยงามนะคะ แล้วเราจะมาดูอ่ามาดูกันว่า ดอกชบานะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้างนี่ อันแรกเลยนะคะ นี่เลยหน้าตาของดอกชบาเนาะ นี่นะคะ อ่า อ่าตรงนี้นะคะ ตรงตรงแรกนี่เลยนะคะ เราเรียกว่า เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะคะ รูปนี้เลยนะคะ เนี่ยส่วนประกอบนะคะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหม เนี่ยนะคะ ก็คืออะไรคะ เป็นส่วนของดอกนะคะ เขาเรียกว่ากลีบดอกนั่นเองนะคะ นักเรียน อ่ากลีบดอกนะคะ นักเรียนตามครูโยทันไหมลูก นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นบริเวณกลีบดอกนะคะ สีสันสวยงามเลยนะคะ ตรงนี้นะเขาเรียกว่ากลีบดอกนะคะ นักเรียน นี่ ต่อมานะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ ลูก นี่เลยค่ะ ตรงที่นิ้วชี้อยู่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย มีใครรู้บ้างคะอ่า ตรงเขียวๆนะคะ ที่เขาชี้อยู่ตรงนี้ลูก ส่วนประกอบตรงเขียวๆนี่ลูกนะ ที่อ่านิ้วมือเขาชี้อยู่เนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกนะ เขียวๆเนี่ยนะคะ เรียกว่าอะไรเอ่ย เมื่อกี้เนาะ อันนี้คือกลีบดอกนะลูกเนาะ เนี่ย ตรงดอกตรงนี้นะคะ อันนี้คือกลีบดอกใช่ไหมลูก สีเขียวมีใครรู้บ้างคะว่าเขาเรียกว่าอะไร อ่า ไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะลูก <laughs> เดี๋ยวครูจะเฉลยเลยแล้วกันนะคะ ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่ากลีบเลี้ยงค่ะ กลีบเลี้ยงจะอยู่บริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะชี้ให้ดู นี่เลยค่ะ กลีบเลี้ยงเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่ากลีบเลี้ยง อ่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ของดอกชบานะลูกนะ ได้กลีบดอกแล้วนะคะ รู้จักกลีบเลี้ยงแล้วอ่าต่อมาเรามารู้จักฐานรองดอกค่ะ สีเขียวข้างล่างนะคะลูกบริเวณนี้นะคะ เขาเรียกว่าฐานรองดอกคือเอาไว้รอง รองดอกนะลูกชื่อมันตรงตัวอยู่แล้วเนาะเอาไว้รองนะคะเนี่ยเอาไว้รองเอาไว้รองกลีบดอกเห็นไหมคะ อ่าก็คือเรียกว่าฐานรองดอกนะคะ กลีบดอกกลีบเลี้ยงแล้วก็ฐานรองดอกเราจะมองเห็นจากตรงนี้นะลูกนะ อืมนี่คือ ส่วนประกอบของดอกชบานะคะมีกลีบดอก กลีบเลี้ยงนะคะแล้วก็มีฐานรองดอกนะคะซึ่งฐานรองดอกก็จะอยู่บริเวณนี้เท่านั้นเองนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นกลีบเลี้ยงใช่ไหมลูกมีกลีบออกมานะคะส่วนสีสันสวยงามตรงนี้นะคะก็คือ กลีบดอกนั่นเองโอเคไหมคะอันนี้คือสามส่วนประกอบแรกนะคะของดอกชบา อ่าต่อไปเราไปดู ส่วนประกอบถัดไปนะคะ ส่วนประกอบต่อมานะคะอันที่เรารู้ก็คือข้างบนนะลูกเนาะเป็นกลีบดอกเนาะอ่าทีนี้นะคะตัวนี้กลีบดอกนะคะต่อมาเรามารู้จักเกสรเพศผู้ค่ะเกสรเพศผู้นะคะจะอยู่บริเวณนี้ นี่นะคะจะเป็นก้านขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเกสรเพศผู้โอเคไหมคะ อ่าแล้วเราก็มาดูตรงนี้นะคะที่จะมีละอองเรนูอยู่ข้างในเขาเรียกว่าอับเรนูนะคะบริเวณนั้น อ่าตรงโคนตรงนี้ก้านมันเนี่ยค่ะเขาก็เรียกว่าก้านชูอับเรนูอ่าซึ่งอับเรนูก็คือทั้งหมดนี้นะคะทั้งก้านนี้เลยนะคะเดี๋ยวครูจะชี้ให้ดูนะคะ ทั้งก้านนี้ค่ะ เนี่ยทั้งก้านนี้เลยนะคะคือเกสรเพศผู้ในเกสรเพศผู้จะมีก้านชูนะคะอยู่ตรงนี้เนาะก้านมันนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะกระเป๋าเล็กๆตรงนี้ที่มีเมล็ดสีดำๆนะคะเขาเรียกว่าละอองเรนูนะมีอยู่ข้างในนี้เขาเรียกว่าอับเรนูนะลูกนะ ตรงนี้นะคะตรงกระเป๋าเล็กๆเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าอับเรนู เพราะฉะนั้นชื่อของมันก็คือ อับเรนูแล้วก้านที่มาที่มาชูมันก็คือก้านชูอับเรนูนั่นเองรวมทั้งหมดนี่นะคะก็คือเกสรเพศผู้โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ อ่านี่ก็จะมีละอองเรนูอยู่ข้างในซึ่งเป็นอ่าจุดเล็กๆดำๆนะคะอันนี้คือเอาไว้สืบพันธุ์เพื่อเกิดเป็นต้นใหม่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเกสรเพศเมียค่ะนี่เลยค่ะเกสรเพศเมียเนี่ย จะหน้าตาเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะทีนี้ก็จะมียอดค่ะอยู่ข้างบน ทั้งหมดเมื่อกี้นะลูกนะคือเกสรเพศเมียนะคะเนี่ย ทั้งหมดเนี้ยเขาเรียกว่าเกสรเพศเมียทั้งหมดนะคะแต่ทีนี้ ในนั้นก็จะมีองค์ประกอบย่อยลูก ในนั้นมีองค์ประกอบย่อยอีกนะคะ ตรงนี้เลยเล็กๆตรงนี้นะคะเขาเรียกว่ายอดเกสรเพศเมียก็มันอยู่สุดแล้วมันอยู่ยอดแล้วนะคะก็เป็นยอดเกสรเพศเมีย อ่าต่อมา ยอดนะคะแล้วต่อมาที่เป็นก้านเนี่ยเขาก็เรียกว่าก้านชูเกสรเพศเมียนั่นแหละ นะคะ และก็จะมีรังไข่นะรังไข่อยู่บริเวณนี้นะคะของเกสรเพศเมียนะคะอยู่บริเวณล่างสุดเลยนะคะ เอาไว้เป็นที่ผสม อ่าผสมระหว่างละอองเรนูนะคะตกลงไปสู่รังไข่เนาะเวลาที่เขาจะผสม อ่าเขาเรียกว่าสืบพันธุ์นะลูกเนาะ อ่าก็ละอองตัวนี้นะคะก็จะตกลงมาตรงเนี้ยค่ะแล้วก็จะหล่นลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะคะพอมาเจอกับรังไข่ นะก็จะมีการผสมกันตรงนี้นะคะเกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมาได้อ่า โอเคค่ะ นี่เลยนะคะ ส่วนข้างในนะลูกนะข้างในเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าออวุลนะคะ ข้างในรังไข่เนี่ยลูกจะเป็นจุดเล็กๆตรงเนี้ยเขาเรียกว่าออวูนะคะก็คือ เอาไว้ผสมกับละอองเรนูนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าออวูนั่นเอง อ่ามีออวุลนะคะ ออวุล เขียนแบบนี้นะคะอยู่ตรงนี้และทั้งหมดนี้ก็คือรังไข่ อ๋อคือเกสรเพศเมียนะคะอ่ารังไข่ก็จะอยู่บริเวณนี้เนาะครูพูดผิดนะคะขออภัยด้วยนะคะทั้งหมดนี้นะคะคือเกสรเพศเมียนะลูกนะ ในเกสรเพศเมียก็จะมียอดเกสรเพศเมียใช่ไหมคะอยู่ตรงนี้แล้วก็ จะมี ก้านชูนะคะก้านชู เกสรเพศเมียอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีรังไข่อยู่บริเวณนี้ส่วนในรังไข่ก็จะมีออวุลนั่นเองนะคะ อาจจะสับเยอะหน่อยนะลูกนะแต่นักเรียนลองเปิดวิดีโอชมนะคะสักสองรอบนะคะนักเรียนก็จะสามารถเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ ทีนี้การจำแนกประเภทดอกไม้นะคะก็คือจะเป็นดอกครบส่วนกับดอกไม่ครบส่วนเรามาดูว่าดอกครบส่วนเนี่ยองค์ประกอบมีอะไรบ้างนะคะ ดอกของพืชนะคะ คือถ้าจะครบส่วนนะหรือมีเขาเรียกว่า ดอกสมบูรณ์เพศนะคะหรือดอกครบส่วนนะคะจะต้องมีสี่ส่วนนี้ค่ะเป็นองค์ประกอบนะคะจะต้องมีสี่ส่วนนี้ค่ะหนึ่งนะคะกลีบเลี้ยงค่ะ สองต้องมีกลีบดอกสามต้องมีเกสรเพศผู้และสี่ต้องมีเกสรเพศเมียนะลูกนะวิวจะเขียนไว้ให้หนึ่งนะคะ หนึ่งต้องมีกลีบเลี้ยงนะคะสองต้องมีกลีบดอกสามต้องมีเกสรเพศผู้และสี่ต้องมีเกสรเพศเมียเขาจะเรียกว่าดอกครบส่วนหรือดอกสมบูรณ์เพศนั่นเอง โอเคค่ะ นี่นะคะ นักเรียนต้องจดไว้เลยนะคะ สไลด์นี้นะคะ ให้นักเรียนจดไว้ในสมุดนะคะ ดอกครบส่วนนะคะ หมายถึงนะนักเรียนจดลงสมุดเลยนะลูกนะ ดอกที่มีองค์ประกอบทั้งสี่ส่วนได้แก่หนึ่งอะไรคะ กลีบเลี้ยงค่ะ สองกลีบดอก สามต้องมีเกสรเพศผู้ สี่ต้องมีเกสรเพศเมียห้ามขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนี้ ต้องมีครบสี่ส่วนนี้นะคะ เขาเรียกว่าดอกครบส่วนหรือดอกสมบูรณ์เพศนั่นเองค่ะ อ่า สไลด์นี้นะคะนักเรียนจดลงสมุดไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาส่งครูโยในวันจันทร์หน้านะคะ จะเสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว ครูก็จะสอนไปต่อนะคะ ให้นักเรียนไว้กด stop แล้วก็ค่อยจดรูปเนาะเนี่ยทีนี้ดอกครบส่วนได้แก่อะไร ก็ดอกชบาไงค่ะ ดอกกุหลาบนะคะ ดอกมะลินะคะ อ่า เยอะเลยนะคะ ดอกมะเขืออะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเติมกันนะว่าส่วนประกอบอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ส่วนประกอบของดอก ดอกชบานี้นะคะ อยู่ตรงไหนบ้าง อ่า ช่วยครูโยเติมเลยนะคะ กลีบเลี้ยงอยู่ตรงไหนลูกกลีบเลี้ยง อันไหนเขาเรียกว่ากลีบเลี้ยงคะ นี่เห็นไหมคะ กลีบเลี้ยงก็ตรงเขียวๆเนี่ยลูกเขาเรียกว่ากลีบเลี้ยงนะคะ นักเรียนก็เขียน อ่า กลีบเลี้ยงนะคะ เมื่อกี้นักเรียนจดมาแล้วเนาะ ครบแล้วเนาะ อ่า นักเรียนไม่ต้องจดแล้วนะคะ ทีนี้ช่วยกันตอบ ช่วยครูโยนะคะ กลีบเลี้ยงค่ะ อ่า แล้วกลีบดอกแล้วลูกอยู่ตรงไหน อ่า เราตอบไปแล้วนะกลีบเลี้ยง กลีบดอกลูกอยู่ตรงไหน นี่ไง สีสันสวยงามใช่ไหมลูก นี่ ตรงนี้ใช่ไหมคะ กลีบเลี้ยงก็คือตรงที่เป็นส่วนมีสีสันสวยงามนะคะ ตรงสีแดงนี่เองนะคะ เขาเรียกว่ากลีบเลี้ยงนะลูกเนาะ เอ้ย เขาเรียกว่ากลีบดอกนะคะ โอเค นะ อ่า ครูโยก็จะเติมให้เรียนดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกลีบดอก จากนั้นนะคะ เอ๊ะ อันไหนหน้าเกสรเพศผู้อยู่ไหนลูก เกสรเพศผู้อยู่ไหนเอ่ย เกสรเพศผู้ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงที่มีกระเป๋านี่ใช่ไหมลูก อ่า เขาเรียกว่าเกสรเพศผู้นะคะ หรือตรงนี้นั่นเอง นี่เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกสรเพศผู้ ซึ่งเกสรเพศผู้ก็จะเป็นตัวกระเปาะอย่างนั้นเองนะคะ เขาเรียกว่าเกสรเพศผู้นะลูกเนาะ อ่า อันสุดท้ายลูกนี่ไงเกสรเพศเมียก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะก็จะเรียกว่าดอกครบส่วนหรือว่าดอกสมบูรณ์เพศนั่นเองนะคะ ซึ่งดอกชบานะคะก็ เป็นดอกสมบูรณ์เพศชนิดหนึ่งนั่นเอง นี่เลยนะคะ สไลด์นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ นี่เลยนะคะ ก็เป็นดอกชบาอยู่นะลูกเนาะมันก็จะมีองค์ประกอบครบสี่ส่วนนะคะ เป็นดอกสมบูรณ์เพศลูกหนึ่งก็จะต้องมีกลีบดอกสองมีกลีบเลี้ยงสามมีเกสรเพศผู้และสี่ก็ต้องมีเกสรเพศเมียนะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะ หรือว่าดอกครบส่วนนั่นเอง อ่ะทีนี้ดอกไม่ครบส่วนล่ะ ดอกไม่ครบส่วนก็หมายถึงดอกที่ ขาดองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งไป อืมเนี่ยขาดองค์ประกอบนี่ลูกอาจจะขาดกลีบเลี้ยงก็ได้ หรืออาจจะขาดกลีบดอก อาจจะขาดเกสรเพศผู้อาจจะขาดเกสรเพศเมียอะไรก็ว่าไป คือขาดองค์ประกอบหนึ่งองค์ประกอบก็ไม่จัดว่าเป็น ดอกครบส่วนนะลูกนะ อืมเพราะฉะนั้นถ้าดอกไม่ครบส่วนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็เฟื่องฟ้านะคะ กล้วยไม้นะคะ อ่าทีนี้เรามาดูนะคะว่าหน้าที่ของเขาทำอะไรบ้างนะคะ หน้าที่ของเขานะคะกลีบเลี้ยงทำอะไรนะกลีบเลี้ยงเนี่ยเอาไว้ทำอะไร นะคะซึ่งกลีบเลี้ยงเนี่ยนะคะทำหน้าที่หุ้มดอกที่ยังตูมอยู่ หุ้มไว้นะคะเพื่อไม่ให้ดอกอ่าได้รับอันตรายเนาะเพื่อป้องกันอันตรายให้แก่ดอกลูกนะคะอันนี้สไลด์นี้นะคะนักเรียนต้องจดไว้นะคะหนึ่งนักเรียนก็จดว่ากลีบเลี้ยงนะคะทำหน้าที่หุ้มดอกที่ยังตูมอยู่เพื่อป้องกันอันตรายให้แก่ดอกอ่าต่อมานะคะ สองนะคะนักเรียนก็เขียนไว้เลยกลีบดอกค่ะกลีบดอกทำหน้าที่อะไรอ่ะมีสีสันสวยงามแน่นอนค่ะทำหน้าที่ล่อแมลงให้แมลงเนี่ยมาช่วยถ่ายละอองเรณูด้วยนะคะอืมถ่ายละอองเรณูคือการสืบพันธุ์นั่นเองนะคะทำให้ละอองเรณูผสมกับ ออวูที่อยู่ในรังไข่นั่นเองลูก อืมนะคะแมลงมีส่วนช่วยนะคะแมลงเนี่ยอาจจะช่วยบินเอาละอองเรณูนะคะไปปล่อยลงในเกสรเพศเมียนะคะ ต่อมานะคะ สามค่ะเกสรเพศผู้ค่ะ นักเรียนจดไว้ด้วยนะคะสามเกสรเพศผู้ทำหน้าที่อะไรคะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ นะเอาแค่ตรงนี้นะลูกนะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ภายใน เรณูมีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะนักเรียน จดไว้นะคะจดไว้เลย ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์หรือสเปิร์มนะคะซึ่งประกอบด้วยก้านชูอับเรณูและอับเรณูภายในอับเรณูมีเรณูนะภายในเรณูก็จะมีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะนักเรียนจดแค่ตรงนี้นะลูกนะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ แค่นี้พอนะคะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ เพศผู้นะ เกสรเพศผู้ก็ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะลูกเนาะ อ่าเอาแค่นี้นะลูกนะ จุดแค่นี้พอนะคะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะพอแล้วนะคะต่อไปนะคะ จะเป็นเกสรเพศเมียนะลูกนะ นี่เลยค่ะ เกสรเพศเมียนะคะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย นักเรียนก็เขียนแค่นั้นพอนะคะ อ่า C นะคะ เกสรเพศเมียนะคะ ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย อ่า แค่นี้พอก่อนนะคะ จดแค่นี้นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาใบงานนะคะ ที่นักเรียนได้ไปนะคะ นักเรียนก็จะรู้ว่า เอ๊ะ อันแรกเนี่ยคืออะไรนะ ตรงนี้ที่ชี้มาเนี่ย อ่ะ ข้อที่หนึ่งครูจะทำให้ดูก่อนนะคะ ให้นักเรียนเติมลงไปเลยนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถย้อนดูวิดีโอได้ว่าแต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวครูโยจะเติมให้สัก หนึ่งอันก่อนแล้วกันเนาะ อ่า เรามาดูกันนะคะ อันแรกที่ครูโยจะเติมนะ หมายเลขลำดับที่หนึ่งในลูกตรงนี้ตืดมาตรงนี้นะคะ โอ้ มันเป็นก้านนี่ลูก ก้านอะไรนะ อะไรนะ รูปร่างแบบนี้คืออะไรคะ ก้าน ชู ใช่ไหมลูก ก้านชูอะไรล่ะ ทั้งหมดนี้เรียกว่าอะไรลูกเนี่ย ทั้งหมดเนี้ยเลยเนี่ย เรียกว่าอะไรคะ ทั้งหมดเนี้ย มันชูอะไรอะลูก เกสร อ่า ก้านชูเกสรนะคะ ก้านชูเกสรเพศผู้หรือเพศเมีย ก้านชูเกสรเพศเมียค่ะลูก อ่า โอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวครูโยใจดีนะคะ เดี๋ยวเฉลยข้อสองให้ด้วยนะคะ และนอกนั้นนักเรียนเติมมาเองนะลูกนะ อ่า ข้อที่สองนะลูกนะ ตรงเนี้ย จุดๆตรงเนี้ย อ๋อ มันอยู่ในรังไข่ลูก จุดๆตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เนี่ยมันจะมีจุดอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า อ อวุ่นนะคะ อ่า อวุ่นนั่นเอง อ่ะครูจะเฉลยแค่ สององค์ประกอบก่อนนะคะ อีก เจ็ดองค์ประกอบนะคะ ให้เรียนลองเติมมานะคะ แล้วก็ครูโยก็จะเฉลยให้อีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่ไม่ทันนะคะ สามารถกดกลับไปดูนะคะวิดีโอก่อนหน้านี้ได้แล้วก็ stop ไว้นะคะ เพื่อที่จะนำส่วนประกอบต่างๆนะคะ มาตอบลงในใบงานค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องของส่วนประกอบหรือส่วนต่างๆของพืชดอกนะคะ ซึ่งครูยกดอกชบามาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ ชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย